สายรูดบัตร สายช้อปปิ้งผ่านบัตรเครดิต ถ้าหากว่าผิดนัดชำระค่าบัตรเครดิต และค่าบัตรกดเงินสด จะมีอายุความและมีขั้นตอนในทางกฎหมายเป็นอย่างไรบ้าง ในคลิปนี้ดิฉันจะสรุปให้ฟังค่ะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยผิดนัดชำระทั้ง2บัตรที่ว่ามาเนี้ยนะก็จะมีผลในทางกฎหมายก็คือ ธนาคารหรือสถาบันการเงิน ที่เป็นเจ้าหนี้เนี่ยก็จะฟ้องเราซึ่งเป็นลูกหนี้เนี่ยให้ชำระหนี้พร้อมกับดอกเบี้ย โดยอายุความของบัตรเครดิตก็คือ2ปี นับตั้งแต่วันที่ผิดนัดชำระหนี้ในรอบบิลสุดท้าย แต่จากอายุความ2ปีเนี่ยอาจจะทำให้กลายเป็น5ปีได้นะคะถ้าหากว่ามีการ ผ่อนชำระสินค้าแบบเป็นงวดๆอย่างเช่นเราไปรูดซื้อสินค้า แบบผ่อนชำระ อย่างเช่นแบบราคาสินค้าเนี่ย 10,000 บาท แล้วผ่อนชำระ10งวด งวดละ 1,000 บาท อย่างเนี้ยก็จะทำให้อายุความเนี่ยจาก2ปีเนี่ยกลายเป็น5ปีได้ เพราะว่าเป็นการชำระ ทุนคืนเป็นงวดๆในจำนวนที่เท่ากัน ส่วน บัตรกดเงินสดนะคะ โดยทั่วไปก็จะมีอายุความ10ปีนับจากวันที่ผิดนัดชำระหนี้ และจะต้องไม่ใช่การผ่อนชำระแบบเป็นงวดๆที่ชัดเจน ทั้ง2บัตรที่ว่ามาเนี้ยนะคะ แม้ว่าจะขาดอายุความ2ปีหรือ10ปีแล้วก็ตาม เจ้าหนี้เนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องคดีได้ตามกฎหมาย ซึ่งถ้าหากว่าลูกหนี้นะคะ ได้รับหมายศาลแล้วแต่ว่าไม่ได้ไปศาลก็จะทำให้ศาลนะคะ พิจารณาคดีฝ่ายเดียวให้เจ้าหนี้เนี่ยชนะคดี แล้วลูกหนี้ก็จะต้องผูกพันตามคำพิพากษา เพราะว่าลูกหนี้ไม่ได้เข้าไปให้การยกข้อต่อสู้เรื่องขาดอายุความ ซึ่งถึงแม้ว่าศาลจะเห็นว่าเป็นเรื่องที่ขาดอายุความแล้วก็ตาม แต่ศาลก็ไม่สามารถที่จะยกข้อนี้ขึ้นมาเองได้ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ลูกหนี้จะต้องเข้ามาให้การต่อสู้คดีด้วยตัวเองตามที่กฎหมายเนี่ยได้กำหนดเอาไว้ แล้วก็จะทำให้ลูกหนี้เนี่ยตกเป็นลูกหนี้ตามคำพิพากษา ซึ่งจะทำให้ต้องถูกยึดทรัพย์บังคับคดีหรือถูกอายัดเงินเดือน เพื่อนำเงินเนี่ยมาชำระหนี้ตามคำพิพากษาให้กับเจ้าหนี้นั่นเองค่ะ สรุปค่ะ เจ้าหนี้มีสิทธิ์ฟ้องคดีได้แม้ว่าคดีนี้จะขาดอายุความแล้วก็ตาม ส่วนลูกหนี้มีสิทธิ์ที่จะให้การต่อสู้ว่าคดีขาดอายุความแล้วเช่นกันค่ะ ถ้าหากว่าใครนะไม่อยากพลาดข้อมูลความรู้ดีๆทางด้านกฎหมายก็สามารถจะกดติดตาม หรือกดบันทึกไว้ในรายการโปรด เพื่อที่จะย้อนกลับมาฟังซ้ำหรืออีกช่องทางหนึ่งคือช่อง YouTube ชื่อว่าช่อง The World of Law โลกของกฎหมาย แล้วคุณจะได้รับข้อมูลทางด้านกฎหมายที่จำเป็นต้องรู้อย่างมากในยุคปัจจุบันนี้เลยล่ะค่ะ